อุ้ยพระเอกซุปตาร์หลุดปากได้ฤกษ์แต่งหวานใจเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่กำลังจะถึงฝั่งสำหรับพระเอกชื่อดังหมากปริญสุภารัตน์และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนด์เทียมศิริที่เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง สู่การเป็นว่าที่คู่ชีวิต ก่อนหน้านี้ฝ่ายชาย ได้ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกขอแฟนสาวแต่งงานทริปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี บอกเลยว่างานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก โดยล่าสุด 6 สิงหาคม 2565 หมากปริญได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้นั้นได้เลิกแต่งงานแล้ว เป็นช่วงกลางปีและปลายปีหน้า แต่ขอชัวร์ทุกอย่างแล้วจะบอกเลิกอีกที แต่ที่แน่ๆไม่ได้จัดงานวันเดียว เจ้าตัวยังเอ่ยปากว่ายอมรับตื่นเต้นมากและหลุดปากบอกเหลืออีกไม่กี่เดือน ก็จะถึงวันสำคัญ ซึ่งสาวคิมเบอร์ลี่เองก็นั่งดูรูปชุดแต่งงานทุกวัน ขอขอบคุณภาพหมากปริญคิมคิมเบอร์ลี่ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ